นี้ก็มารับรางวัลกับทาง Japan Expo Thailand นะครับผมเป็นรางวัลศิลปินชายที่ชื่นชอบญี่ปุ่นนะครับก็รู้สึกขอบคุณนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลที่ผมรู้สึกว่าเราก็ผูกพันกับญี่ปุ่นมาไปทำงานไปเที่ยวนะครับก็จะ ชอบบรรยากาศชอบผู้คนชอบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆกับรางวัลนี้ครับดีใจมากๆ
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างกับเขาเรียกนะกระแสตอบรับเพลงกันเขาเรียกนะย้ายบ้านมาร้องเพลงกับบ้านหลังใหม่เป็นยังไงบ้างคะพี่กัน
ดีมากเลยครับอบอุ่นมากๆครับต้องขอบคุณแฟนๆของ Love Is ด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของเราทุกคนนะครับที่แบบว่าให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากๆกับซิงเกิลแรกนะครับผมไม่ได้อยากลืมนะฮะ
อ่า
ก็ปล่อยไปแล้วครับ feedback ก็ดีมากๆทั้งMV แล้วก็แนวเพลงที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับผมดีใจครับได้ทำงานกับพี่จิ๊บด้วยขอบคุณพี่จิ๊บที่ให้โอกาสด้วยครับ
เห็นว่าเราได้มีการออกไอเดียเสนอไอเดียต่างๆด้วยเนาะ
ใช่ครับคือต้องบอกว่าการทำงานกับทาง Love Is เนี่ยเรามีส่วนร่วมแทบจะทุกขั้นตอนเลยทั้งเรื่องของการทำเพลงตั้งแต่ต้นแล้วก็เรื่องของการคิด mood and tone ต่างๆของ MV
อ่า
นะครับเนื้อร้องต่างๆก็มีส่วนนะครับผมก็ คือพอเราได้มีโอกาสทำทุกขั้นตอนเนี่ยมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเพลงของเราแทบจะ 100% ครับผม
อ่ะถามเรื่องหลายๆคนบอกว่าอยากให้แบบสามหนุ่มกลับมารวมตัวมีโอกาสไหมคะ
โอ้ยผมอยากมากผมก็อยากมากครับคืออย่างล่าสุดที่เราไปเจอกันที่ The Star Idol อะครับนะครับมี กันมีโตโน่มีพี่โน่แล้วก็มีฤทธิ์นะฮะพอเราเจอกันทุกครั้งเนี่ยเราก็จะพูดถึงว่าแบบ เฮ้ยเราอยากทำอะไรด้วยกันน่ะเราอยากทำอะไรด้วยกันเพราะว่า ตอนที่เรามีคอนเสิร์ตอสรพิษนะครับเราก็มีการพูดคุยว่าเราจะกลับมาทำแบบนี้ทุกปีแต่พอเนื่องจากว่ามีโควิดเข้ามาอะไรเงี้ยก็เลยต้องมีการเลื่อนออกไปก่อนนู่นนี่นั่นยังจัดไม่ได้ แต่ว่าก็แบบมีการพูดคุยว่าเอ้ยทำออนไลน์กันไหมทำแบบรายการแบบออนไลน์ให้คนมาเจอกันมีแขกรับเชิญมาเจอเรา3คนอะไรเงี้ยเราก็แบบ ลุมถามเขาลุมแกล้งเขาอะไรเงี้ยคือพี่โน่สนใจนะลิศก็สนใจแต่ว่า
เวลาด้วยใช่ไหมด้วยเวลาเนาะ
ดูคิวแต่ละคนอาจจะยังไม่ชนกันนะครับผมต้องหาเวลาครับ
อ่ะโอเคสุดท้ายค่ะพี่กันฝากผลงานเพลงฝากอะไรหลายอย่างที่ให้ติดตาม
ครับก็ฝากผลงานเพลงใหม่นะครับเพลงไม่ได้อยากลืมนะครับเป็นซิงเกิลที่ทำกับทาง Love Is Entertainment นะครับก็ตอนนี้ปล่อยแล้วนะฮะสามารถฟังได้ทุกช่องทาง all streaming เลยนะครับผม JOOX Apple Music นะฮะแล้วก็ MV ปล่อยแล้วทาง YouTube ของ Love Is นะครับผมแล้วก็ฝากรายการด้วยครับ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น4ทางช่องวันนะครับแล้วก็มีรายการสปอร์ตปังๆครับ ประมาณนี้ครับผม